เหลาแซลมอนกุ้งสดยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ น้ำลายแตกกันเลยทีเดียวอุ้ยเบิดไปโคกกันนะหนัก สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วนะคะ คลิปแรกแหกมันสำหรับเพจใหม่เป็นเพจสำรองของช่องไอซี่กินยั่วนะคะมาเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซลมอน ขออนุญาตสดน้ำปลาร้ากัน นัวสตอกับแม่ กุ้งสดมามามา แซ่บมาลากิโนะ อยากแก้ในจากไหน แซลมอนค่ะ ปลาแซ่บ ปลาร้านัวนัว มะเขือเทศ ปลาคือแซ่บค่ะ แซลมอนชิ้นโตๆเลยค่ะ สตอใต้ มีความหวานความมันผัก กุ้งกับตัวใหญ่ๆทั้งสดพร้อม สดหนัก สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจไม่ไอเนด้วยจ้ะ เพจสำรองไว้หลายๆเพจ เพราะช่วงนี้เพจน่าจะมีปัญหา เมนูพวกเราเนี่ย ถ้าปลาร้าอร่อย บอกได้เลยว่าอร่อยมาก ถ้าปลาร้า ไม่อร่อยก็คือดับเลยนะ ต้องให้เครื่องดีปานใดก็ดับ ปลาร้าเป็นส่วนสำคัญของส้มตำของยำ ปลาร้าที่เอามากิน เป็นปลาร้าอุดร แล้วปลาร้าอุดรบอกได้เลยว่า อร่อยเกือบทุกเจ้าเลยเด้ มันใส่อหย่างบุนัวๆ มะเขือเทศเชอรี่ญี่ปุ่น หวาน แรดิต แซ่บบักเขือเทศ แซ่บ เอาละพี่น้อง พอหอมปากหอมคอเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย